ที่ยว Kyoto แบบไม่ได้เป็นแลนด์มาร์คแล้วทำอะไรบ้างอ่ะมาดูกัน
นั่งรถไฟคิตตี้ยิงยาวจากโอซาก้าเข้า Kyoto
ไปแบบชิลๆเน้นกินข้าวหวานชาเขียว100แก้ว
เช็คอินที่อาศัย Kyoto ชิโจก่อนเลยทำรีวิวแยกให้แล้ว
มื้อแรกจัดซูชิสายพานว่ะ
กินร้านนี้แล้วลืมซูชิโร่มิโดริไปได้เลยอะ
เมนูทูน่าคือดีทุกจาน
ราคาก็โอเค
As always ก่อนนอนก็ต้องราเมงสักถ้วย
กระเพาะบอกกูยังไหวก็เลยไปกินต่อที่โรงแรม
ตื่นเช้ามาวิ่งได้ไม่กี่โลก็เดินหาของกินต่อ
มาดื่มกาแฟร้านนี้ Weekenders คาเฟ่ที่เปิดเช้าสุดในย่านนี้
แก้วเดียวไม่สถานเลยไปต่อที่ Streamer Coffee
ทำไมคิดว่าสาขาโตเกียวอร่อยกว่าก็ไม่รู้
แล้วคือตื่นเช้ามากใช่ปะยังไม่ค่อยมีร้านรวงอะไรเปิดก็เลยเดินเล่นต่อไปเรื่อยๆ
จัดชาเขียวอีกสักแก้วร้านนี้ใกล้โรงแรมมาก
เดินครบ19,000แล้วก็กลับมาทาน breakfast ที่โรงแรม
อาหารไทยดีมาก
เที่ยงก็นั่งรถไปแถวอาราชิยาม่าเพราะว่ามีจองล่องเรือพร้อมกับทานสุกี้ยากิไปด้วย
ถึงจะร้อนนิดๆแต่ก็ถือว่ายังชิลอยู่
แต่เห็นน้ำก็คือแบบอยากโดดอะสาบานว่านี่อยู่ญี่ปุ่นไม่ได้อยู่ดำเนินสะดวก เอาเขามาเสนอก็ต้องสนองสักกระป๋อง
ล่องไปจนถึงโฮชิโนยะ Kyoto
คุณพี่ก็ชิลไปปะ
โควต้าการเดินวันนี้หมดแล้วมึงก็เลยนั่งอูเบอร์ยาวๆ
ผ่านร้านนี้คือแบบ we cut heads อะไรวะ
จุดนี้ก็พอครากเรียบร้อยเลยมาต่อโดนัทแล้วก็กาแฟแก้วที่3
กลัวคาเฟอีนไม่ถึงเลยไปกินชาเขียวต่อ
แล้วก็ต้องสั่งน้ำแข็งใสด้วยนะ อร่อยสุดๆ ขนาดนี้แล้วก็ไปให้สุดกับร้านไอติมที่มีชาเขียวที่เข้มที่สุดในโลก
เข้าใจว่าเป็นร้านเดียวกับซูซูเคนที่โตเกียวนี่แหละ
สั่ง The One and Only เบอร์ 7 เท่านั้น
เนื่องจากของหวานเต็มปากเลยต้องไปหาของคาวมากระแทก
ไม่ใช่ของคาวธรรมดาด้วยแต่เป็นของทอด
ระหว่างทางกลับโรงแรมเดินผ่านสาเกบาร์ร้านนี้เว้ย
หน้าตาแบบ authentic ดีอะก็ต้องแบบสักหน่อยสักหน่อย
ติดลมเลยมาต่อบาร์ที่โรงแรมเพราะวันนี้เขามีดีเจมาเปิดแผ่น
แล้ว summer sunrise ตั้งแต่ยังไม่ตี 5
ถ้าจะขึ้นเร็วขนาดนี้ก็ตื่นไปวิ่งก็ได้วะ
เฮ้ยจากโรงแรมอาศัยเดินมา 15 นาทีก็จะเจอริมน้ำโคตรชิล
วิ่งเสร็จก็กลับไปทานข้าวที่โรงแรม
จะบอกว่าแถวโรงแรมอาศัยคาเฟ่ดีๆเยอะมาก
คือเป็นย่านที่มีความ local แต่ว่า hip อะ
ได้กาแฟแล้วก็ต้องไปต่อที่ชาเขียว
ร้านนี้คือไอ้ก้อนกลมๆอร่อยมาก
แล้วอากาศร้อนๆแบบเนี้ยได้กินน้ำแข็งใสนะโคตรฟิน
มา Kyoto รอบนี้ถ้าฟันไม่เขียวไม่กลับบ้าน
สั่งไปสองถ้วยนึกว่าจะเล็กปรากฏแม่งใหญ่ชิบหาย
อร่อยนะเว้ยมัทฉะคือ rich มาก
แต่แบบกูจะอ้วกแล้วอะ
ต้องห่างกันสักพักกับชาเขียวทริปนี้กรีดเลือดออกมาเป็นสีเขียวแล้วเนี่ย
จบแล้วทริป Kyoto เดี๋ยวเข้าโอซาก้าไปกินต่อ
นอกจากกาแฟมัทฉะก็มีน้ำข้าวหมักนี่แหละที่ดื่มทุกวัน